มันจะหนาวเหรอ
หนาวชิบหาย
หนาวหนาวหนาว
วิวมุมสูง
สวยมาก
มีหมอกทั้งวัน
เออ น่ารักมาก และที่นี่คือ
ภูผาม่านหมอก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแจ่มทุกที่ค่ะ ช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ก็ถึงเวลาโลดแล่นของชาวแคมป์แล้วนะคะ ทริปนี้เราจะพาไปกินหมอกที่เขายายเที่ยงจังหวัดนครราชสีมา ลานกางเต็นท์มีให้เลือกเยอะมาก เส้นทางไปเนี่ยง่ายง่ายโค้งไม่มากลาดชันน้อย ลูกรังนิดคอนกรีตหน่อย เดินทางแค่สี่ชั่วโมงนิดๆเอง ส่วนรถเล็กเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าสามารถขึ้นมาได้แน่นอนค่ะ โดยเราเลือกตั้งแคมป์กันที่ภูผาม่านหมอกโฮมสเตย์ สามารถ walk in เข้าไปได้เลย ไม่ต้องจองล่วงหน้า คิดค่ากางเต็นท์แค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น นอกจากลานกางเต็นท์แล้วเนี่ย เขายังมีบ้านพักน่ารักน่ารักที่ตกแต่งภายนอกได้กลมกลืนกับธรรมชาติสุดๆ มีให้เลือกหลายแบบหลายราคา ไม่ว่าจะมาเดี่ยวมากลุ่มเขามีรองรับหมดเลยค่ะ โดยที่นี่นะคะ ร่มรื่นกว้างขวาง มีทั้งลานหญ้าลานหิน ชมวิวถ่ายรูปได้ทุกมุม มีร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของจำเป็น อำนวยความสะดวกเราค่ะ ในส่วนของห้องน้ำสะอาดใช้ได้เลย แต่ว่าใช้ชายหญิงร่วมกันนะคะ สามารถต่อปลั๊กได้ แล้วก็มีสัญญาณโทรศัพท์ทุกเครือข่าย ที่สำคัญปิ้งย่างได้ แต่ว่าห้ามนำหมูหรือส่วนผสมที่มีหมูเข้ามานะคะ บรรยากาศการ camping ของพวกเราจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
โอ้ยปิวแล้วหมดเร็ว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 ปิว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  ฝาปิวไม่ได้ล็อกกันเลย ต้องล็อกต้องล็อกลมแรงมาก
เต็นท์ก็ยังไม่ได้กาง แล้วก็ป๊ากับแม่กำลัง ทำงานอย่างหนัก โหแม่หนักมากว่ะ
โดนใช้งาน
โอ้ย วัยรุ่นเขาไปไหนกันหมดเนี่ย วัยรุ่นเขาหนีไปไหนกันหมดเนี่ย
โอ้ยต้องเอาภาพนิ่งไว้ภาพนิ่งจากใจจดมา
ปล่อยให้ ปล่อยให้คนชราต้องมาแบกหามอยู่ ยกเว้นคนนี้ค่ะ คนนี้เป็นวัยรุ่นแสนสวย
ไปแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ <laughs> ไป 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 โหนี่ครับ หมอกเยอะมาก หมอกเยอะสุด
หนาวมาก ตอนแรกอะเราดูพยากรณ์อากาศกันใช่ปะ
อ่า
แล้วความแบบไม่เชื่อหรอกแบบนี่มันหน้าฝนมันจะหนาวเหรอ มันไม่หนาวสรุป
เต็มที่ก็ยี่สิบเอ็ดองศา
มันหนาวค่ะทุกคนดีนะเอาผ้าห่มจิ๋วมา
ปากกัน ปากปากปาก
ดูด้วยค่ะหนาวแค่ไหนปากซีดอะ
เฮ้ยหนาวโอ้ย
อันนี้เราก็ปล่อยให้ป่าแบบกางเต็นท์ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะแบบเป็นผู้ชมที่ดี สมาชิกของเรามาเพิ่มแล้วค่ะ สมาชิกของเรามาเพิ่มแล้วค่ะ อันยอง
เข้ามาดิ
ป่าบอกให้พี่หญิงไปช่วยกางเต็นท์ตัวเอง
กลาง
สวยจ้าสวย อุ้ยทำไมตัวเหลือเท่านั้น
หนาว
หมอกมาแล้วนะ หมอกมาแล้วนะ หมอกมาละ
เจอจะจีบนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้คือ อันนี้คือสภาพเต็นท์เราค่ะทุกคนเรากางเสร็จแล้วด้วยความ ทุลักทุเลจ้ะ เป็นเรียกได้ว่า ใช้เวลาเกือบชั่วโมง นี่คือข้างในเต็นท์ของเรา กางมาหนึ่งฝั่งก่อน เพราะว่า ตรงที่เราอยู่มันเป็นแอ่งนะคะ มุดเข้ามา มีมีมีอะไรอ่ะ
หมอน
หมอนอะไรอ่ะ
หมอนรองคอ
อุ้ยมีสองอันเลยเหรอ
ใช่พี่พกติดรถไว้ตลอด
เย้ ขโมย อันนี้เราได้ที่ซุกหัวนอนแล้วนะคะ ตอนแรกเราไปนอนในรถมา ข้างนอกก็คืออยู่ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันหนาวมาแล้วมันก็มีฝนตกโปรยปลาย นะเจ้า
วิดีโอนะเนี่ย ให้เห็นบรรยากาศ ออกไปข้างนอกได้ หนาว
ยามว่างของแจ่มทุกที่ค่ะ
อุ้ยไม่สวยอะมันน่ารักอะ
ไม่ตั้งใจให้สวยอยู่แล้วค่ะ ต้องสวยที่สุด
ลางร้ายตั้งแต่ลูกพี่ตกหลังเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ดู
นี่นะคะปกติเราต้องกางเท้าใช่ไหม แต่เราเกิดอาการท้อค่ะ
มัน
แค่กางเต็นท์ก็เหนื่อยจะแย่แล้ว
เราเปลี่ยนโถงกลางเป็นโดมตามที่เขาบอกแล้ว
เออ ดีนะ
ตามรีวิวแล้วมันใช้ได้จริงๆว่ากินข้าวในโถงกลาง
ตอนนี้โถงกลางก็คือไม่ เออไม่ปูแบบ
น้ำนอง
ปูนั่งไม่ได้แล้วก็คือปล่อยไว้อย่างนี้เลย แล้วก็เอา
เป็นพื้นที่โล่งใช้งาน
ทำเป็นที่ทานข้าวตั้งเตาแก๊สอะไรพวกนี้
เดี๋ยวมาดูมื้อเย็นอีกที
ทุกทีตรงนี้เราจะมีโถงใช่ไหมเต็นท์เนี้ยเต็นท์เคชัวเอาอยู่มากๆเลยนะ ขนาดฝน
อันนี้คือการทำงานแบบคนขี้เกียจแม่ก็ไลฟ์สดไป
เมื่อกี้ลมแรงมากเลยนี่เมื่อกี้ลมพัด
แล้วก็นอนถ่าย
ลมตีตรงนี้ตอนนี้ลมมันเบาอยู่นะตอนนี้
เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ จะพาทุกคนไปเดินชมวิวแล้วก็ มื้ออาหารวันนี้ก็คือสุกี้แสนอร่อย
ให้ดูบรรยากาศข้างนอก
หมอกเข้านะคะ หมอกลงเลย ขาวไปหมดเลยตอนนี้ ใช่
ไม่อยากออกไปข้างนอกเลยอะ หนาว
ไม่อยู่ในนี้แหละ เฮ้ยฉันจะทำยังไงกับชุด
ถ้าเราไม่ออกไปข้างนอกเราก็จะไม่ได้ภาพหมอกสวยๆให้ท่านผู้ชมดูไงมดแดง เพราะฉะนั้นขอเวลาอีกสักประมาณห้านาทีในการเตรียมตัวนะคะแล้วเดี๋ยวจะออกไปเก็บบรรยากาศให้
ในส่วนของมื้อเย็นวันนี้นะคะ เราก็จะทำ
สุกี
สุกี้ค่ะ
้ เพราะว่าหนาวมาก ต้องการของร้อนมาประทังชีวิตจะตายแล้ว
ใช่ ใช่
เดี๋ยวมันต้องหันมาฆ่าพี่มันอีกแน่
อาหารวันนี้จ้า
ดีคุมผ้าไว้
มื้อเย็นพร้อม กินกันสองคน
ดินเนอร์
ใช่ดินเนอร์
พี่เหมือนโดนห่อศพเลยอะ
<laughs>
<laughs> เหลือแต่หัว
นี่ที่ข้างๆยังว่างนะคะ
ลาสอินซอ
เธอ กินข้าวมาแต่ละป้า หนักอยู่นะ ในคลิปก็จะเห็นว่าหนูเอามือจกทุกอย่าง
ไม่เป็นไร เราก็ใช้มือจกเลย
นี่นะคะ มื้อเย็นของเราก็คือ สุกี้ค่ะ สุกี้ที่มีเราแค่สองคน
เอา แต่ตรงนี้แต่ตรงนี้
คนอื่นไม่มาไม่ได้กินนะ
เกลียด
ไปเรื่อย
ขากลับต้องไปปั่นแล้วมั้ง
สั่นไหม
ปั่นจักรยาน
เออปั่น
ปั่นไฟ
อ่ะ
ได้น้ำจิ้มอยู่ไหนอะ น้ำจิ้มอยู่ไหนอะ
สงสารพี่ฟ้า
มันเทน้ำจิ้มใส่ถ้วยพี่อะ แล้วพี่ก็เลยถามว่าให้กินยังไง
เออก็ว่าทำไม แล้วทำไมก็ว่าทำไมฟ้ามันใส่น้ำจิ้มให้ด้วยวะ
อ๋อ พี่
<laughs>
โอ้ย
ถ่ายตรงไหนอ่ะ
เออมุมไหนมุมนั้นแหละ
นี่ไงตรงนี้ไง มุมเนี้ย
แต่เราไม่เห็นตอนมันสว่าง
อืมมีแต่หมอกอ่ะ
หนาวแล้วสิ
คนเพิ่งออกมา คนเพิ่งออกมาหนาวไอ้คนที่นั่งอยู่ชาหมดแล้ว
เออ หนักกว่าหนักกว่าที่แบบมาห้องน้ำตรงนี้ตรงนี้
ไม่เหลียว
น้ำบ้านแล้ว ห้องน้ำบ้าน
ห้องน้ำคนอื่น
เถียงด้วยเหรอต้องน้ำเป็นเถียงด้วย
อยู่ใกล้ตรงนี้เองใกล้มาก
บะหมี่ป่ะ
ไม่ตอบ
ทำหน้า
แล้วเขาไม่ตอบด้วยนะ เรือฮะเรืออะไรวะ
ทุกคนหยุด
น้ำมัน
ทุกคนน้ำซุปรสรสชาติโคตรแย่อะ
มีโคตรเฟี้ยวอ่ะ
จะสดทำไม
อยากจะสด
อยากสดอะ
มันน้ำเขียวอะ
มันจะไม่แย่ได้ไงก็มันใส่บะหมี่อยู่ในกี่ยอดเลย
เออ
เป็นลม
ไปหาหมอ
เอายาดมก็ได้มั้ง
ฮ่าฮ่าฮ่า
อืมเฮ้ยหมอกลงแล้ว
มันขำก่อนเล่นมุกด้วยนะ มันไม่ได้เล่นแล้วขำนะมันขำนำอ่ะ
ขำก่อน
คือคิดไปแล้ว
ขำก่อนแล้ว
อืม
มันเก็ตก่อนแล้วไง ขำแม่ง
อยากกินขนมแล้วอ่ะ
เนี่ยดิ
ไม่เอาอิ่มแล้ว เตรียมโยนใช่ไหม กินเป็นโตกัน หรือว่าจะกินคริงเกิลคริงเกิลฟอร์ม อิ่มอะจะอ้วก
กวนตีน
โอ้
ไม่กวนตีน
ปลาปลาอะไรหัว
พออยู่ไหมอิ่ม
อืม
นอกไว้
วันนี้คือมื้อเช้าของเรานะคะ เป็นไส้กรอกกับขนมปังปิ้งค่ะผม เราจะมาชงกาแฟกันค่ะ แม่กาแฟต้องใส่กี่ช้อนนะ กาแฟหลังๆเริ่มไม่มีความสุนทรีแล้วนะคะ เริ่มเป็น เริ่มเป็นกาแฟผง
เมื่อก่อนนะตอนทำแคมป์แรกๆนะนั่งบดกาแฟ
นั่งบดไง เราเห็นชาว camping เขาทำกันบดบ้าง
แบบนั่งว่าเอาเอาจริงก็ขี้เกียจแล้วหิวกิน
ขี้เกียจ อุ๊ย แล้วเขาบอกว่าเราไม่ควรพูดคำว่าขี้เกียจ
มันจะทำให้เราเป็นนิสัยขี้เกียจ
ใช่
เราแค่บอกมันไม่ทันใจ
สองช้อนใช่ไหม สองช้อนใช่ไหม ลงป่าด้วยปะ ลงป่าด้วย ยี่หกหมดแล้ว เพื่อนๆ หกหมดแล้ว
เนี่ย
นี่นะคะไข่ต้มกับน้ำจิ้มสุกี้ เด็ดมากบอกเลย
เองไม่อายคนเหรอหมดเองอะ
ไม่อยากได้ควันออกปากเนี่ยเหรอ
มดแดง
มันชอบขายขาหมูแดงอ่ะ
มดแดงตรงนี้มันคือไฮไลท์เนี่ย
มันไม่ยอมขายสวยอ่ะ
เนี่ยตรงนี้เขาถึงตั้งเต็นท์ขึ้นมาไงไม่รู้ถึงเด็กเห็นปะ
ไม่ออกแล้วอ่ะไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มาแล้วอ่ะ มันต้องกินของร้อน
เองต้องไม่พูด เองต้องอมไว้ก่อนพักหนึ่ง
แล้วให้กินของร้อนก็ก็ขึ้น
โอ้โหอันนี้
ยาวหน่อยนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
อ่างเก็บน้ำเขายายเที่ยง
อ่างเก็บน้ำเขายายเที่ยง ฟ้าทำอะไรอยู่
เปลี่ยนรองเท้า
เปลี่ยนรองเท้า
เปลี่ยนรองเท้าเป็นแบรนด์นี้ค่ะ
คุณจะยกเท้าให้คนดูแบบนี้ไม่ได้นะคะ คุณทำอย่างนี้ไม่ได้
สมัย
เดี๋ยวรอคนสวย
สมัยสมัยสมัยโก
อะไรกันครับเนี่ย เขาเป็นเขื่อนนี่เอง ไม่เห็นอะไรเลย ว้ายเย็นไหนแม่มาดูดิ
โอ้ยนะ เอาน้ำตรงนี้เองเหรอ
น้ำอยู่แค่ตรงนี้เอง นี่ไงแม่มา
เว้ยมา
ถ้ามีหมวกต้องมาหมอก
เออถ้ามาหมวกต้องมาหมอก
เข้ามาหมวกต้องมีหมอก
เออ นี่ซื้อสดๆร้อนๆจากที่นี่
เจ็ดสิบบาทเท่านั้น
เออ ไม่ต้องซื้อ เอ้ยไม่ต้องเอาหมวกมามาซื้อที่นี่
มาพาไปกินกะเพราหมูกรอบหน่อยอร่อย
เดี๋ยวไปกินกะเพราหมูกรอบแสนอร่อยกันค่ะ
ไปกินกะเพรา
ใครเลี้ยงผิงเลี้ยงค่ะ
รับรับรับทุกร้าน ว่าเวลาไหนถามมีรับ
นี่เขามีรถบริการนำเที่ยวด้วยนะคะ
คนคนน่าจะถามบ่อย
เขามีรถนำเที่ยวด้วย รถนำเที่ยวก็คือนำจากนี่ไปนู่น ไปกลับยี่สิบบาท เจ๋ง เจ๋ง
พร้อมปั่นจักรยานกัน
เขาก็มีจักรยานให้ปั่นด้วยนะคะ จักรยานกี่บาทพี่ฟ้า
ไม่รู้ ไม่ได้มาดู
เอา
นี่ไง
นี่ไงจักรยาน
ปั่นเดี่ยวสี่สิบปั่นคู่แปดสิบ
นี่นี่นี่โซนนี้เป็นโซนที่ถูกใจที่สุด ดูกัน
ของกินดีมาก
ของกินดีมาก นี่เลยของกิน
นี่อยากได้หมวกอะตอนเนี้ย
ปั่นอยู่
เอาโยเกิร์ต double ปีโป้ค่ะ หวานน้อยนะคะ
เตยอาหารตามสั่ง ค่อยเบอร์หน้าพอดี ชามเท่าไหร่ลูก ชามเท่าไหร่
นี่กะเพราไข่ดาวสี่สิบห้าบาท
อืม สี่สิบห้า
ข้าวโพดหมูกรอบจะเริ่มต้นที่
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาททำไมเองรู้อะ
นึกนานนะ
เมื่อวานกินมา
เหรอ ส้มตำส้มตำมดแดง
ห้องน้ำโคตรดีอ่ะ
ส้มตำเท่าไหร่
ส้มตำ
ส้มตำไม่รู้
สี่สิบบาท รสชาติ
อร่อย
ชาถูกปาก
<laughs> ถูกปากเอารสชาติอีสานแท้เลยอร่อย นี่เครื่องในผัดพริกเผา
กินแล้วนะ
อืม ดูสีหน้า
เปิดเครื่องใน
มันร้อนดิ
คิวไม่ไหว
อะไรมาขุดมันขุด
แดดออกอะ
ส่งอารมณ์มาด้วย ส่งอารมณ์มาหากล้องด้วย <laughs> ผมเมื่อย
อร่อย อร่อย มาแล้วไม่ถ่ายแล้วจะกินข้าวแล้ว
นะ ดูนะของใครอ่ะของใครไม่แน่เข้า
ของมดแดงมดแดงกินคนเดียวหมดนี่เลย
นั่งสินั่งสิจะรู้ว่าของใคร ของใครของใครก็รู้เดาได้ <laughs> ไข่เจียวไข่ดาวดีละสองฟอง
เกลียดอะ ใส่ร้ายป้ายสีฉัน
เอามาแบ่งแม่เลย
อื
เออ
ม
น่ากินเนาะ
กินของพี่
ไม่มีช็อตป้อนหรอ
เออมีช็อตป้อนหน่อยเหรอ
อะไรแม่หญิงกินนะ
พ่อตัวเอง
เออ
ซื้อมาให้ใหม่อะ
อ๋อไม่มา
นี่ตรงนี้ก็จะมีปั่นจักรยาน อ่ะคนจ่ายตั๋ว
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะจ๊ะ
และอย่าลืม
คอมเมนต์กันมาเยอะๆ
และอย่าลืมกด report กดรายงาน กดบล็อกช่องนี้ด้วยนะครับ
ไม่ได้นะคะ <laughs> อย่านะคะ อย่านะคะ
ตามลูกไปอย่างงี้ขนานอย่างงี้คู่ขนานคู่ขนานคู่ขนานแบบนี้เออเฮ้ยไม่เลย ฝาสู้สู้ รอหลุดค่ะจอดก่อนนอนเอา เบรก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  แม่ว่าไอ้นุ่นขายาวเกินโซ่เลยหลุดเลย
เจ็บอ่ะ
โซ่หลุดเป็นพยานได้ป่ะโซ่หลุด
มาทำให้หน่อยดิมือเลอะ
โอ้โหเป็นกลัวมือเลยอ่ะ
มาน้องทำให้หน่อยมือเลอะ
ไงอะขิงโดนขาเลยเหรอ
ขาเกือบขาดอ่ะ
โอ้โห
อย่างเงี้ย ดีนะที่เรียนรอดอมา
<laughs> เกี่ยวอะไรวะ
ขาก็เลยไม่ขาด เนี่ยคนฉลาดเขาจะหาเครื่องมือ
ได้
ผมไม่ได้มาตรฐานเลยว่ะ
มากับป๋านะเว้ย
เขาไม่ขับเร็วหรือเปล่า
เออเขาไม่ให้ปั่นเร็ว
ตอนแรกจะทิ้งเปล่าเนี่ย
อุ้ยจิตใจแบบนั้นนี่เอง
โซดิด
สวัสดี กระเป๋าสองพันเว้ยเฮ้ย
เอาน้ำสบู่เช็ดออก นี่ไงทิชชู่
เออเอาเส้น
ทำไมอะหนูหลุดจริง
ขี้สนิมอ่ะเอามาเลย
พี่สนิม
เสริมหน้า
ดูทุกคนจะภูมิใจมากเลยที่
สุดแรง
กดตรง
ไม่ใช่สงสารอะไรนะเนี่ย
กดตรงๆสนิมต้องรีบเช็ดเพราะสนิมเดี๋ยวมันฝัง
น้ำลายน้ำลายหมดดิ
เออน้ำข้างแก้วไปจับออกก่อนมันฝัง
อ้าวไปยัง
ถ่ายไม่ออกหรอมั้ง
ไปยัง
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปแล้วนะ
ยังเดี๋ยวป่านต้องตามอ๋อให้ลูกตามไป
คนเลย
จบจบ ที่ทำบุลลี่คันฉันเนี่ยพลังสารจบ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา